และทีเนี้ยพี่ไม่รู้ว่าใครขโมย ถ้าสมมติว่าใครมันไม่คืนแบบจบ story เราไปต่อดอกกุหลาบ
คืออะไร
เรื่องนึงครับ ตอนนี้มันมีอย่างหนึ่ง
ดอกกุหลาบ
คือเรื่องมันจะจบแล้วแต่ว่า ดอกกุหลาบครับสี่ดอกที่ขโมยไปอยู่ไหน
อ๋อโอเคเจ็ดดอกกุหลาบที่
โอ้โหเอาไปด้วย ถูกตัวซะด้วย
ลูกปะดอกกุหลาบเราได้คืนยัง
ยังผมตามหา เฮ้ย พวกเราทุกคนไปประกาศตามหาถ้าใครเอาดอกกุหลาบของผมไปสี่ดอก
ถามไม่ได้ฟอร์ดถามไม่ได้ฟอร์ด
เขารู้ตัวแล้วนี่จะแบบเขาน่าจะรอคืนหลังตอนรีบจบ
ลาม
แต่ผมแสงอย่าง
ที่โดนขโมยแล้วขโมยดอก
ที่มันเป็น
ขโมยดำปรัด
ที่เป็นไฟ
ขโมยดอกกุหลาบสี่ดอก แล้วสี่ดอกมันเป็นของที่แบบแฟนพี่ให้วันเกิดอ่ะ ไม่และทีเนี้ยพี่ไม่รู้ว่าใครขโมย ถ้าสมมติว่าใครมันไม่คืนแบบจบ story เราไปต่อเลย
แล้วถ้ามันเอ๋อ
ไปแล้วอ่ะ
ไม่แล้วถ้าผมเป็นผู้หญิงผมจะบอกว่าทำไมไม่รักษาไว้อ่ะทำไมปล่อยให้เขาเอาไปอย่างเงี้ย
ลามอย่าหางานอย่าหางาน
ต้องเป็นผู้หญิงผมจะบอก
ขโมยดอกกุหลาบขโมยดอกกุหลาบ
ขโมยดอก
ปืดอ่ะ
ขโมยดำปืด
นั่นแหละ แต่ว่าถ้าสมมติเขาไม่คืนนะ
ไม่คนไหนให้เนี่ย
ขอเบอร์เขาดิถามเขา
คนไหนให้แล้วถามก่อน
หมอครับมีคนเดียวมีหมอ
เจสเตอร์หมอหรือว่า
ที่ชื่อขมิ้นนะ
หรือว่าเจสเตอร์เป็นคนเอาไป
ลุงเราไม่เคยทำร้ายกันนะลุง
แบบห่วงอ่ะแล้วแบบขโมยไปอ่ะ
พี่เอกเอาดีเจสเตอร์เปล่า
กูไม่รู้กูเป็นหอ
ชัด
กูว่าใช่กูว่าใช่
เอางี้พี่ไปซื้อที่ตู้แล้วก็บอกว่านี่
ไม่ได้มันเป็นดอกสำคัญสี่ดอก
A few moments later.
ครับเดี๋ยวทางเคียวเซยมีอะไรจะพูดกับทางถูกกระจกแล้วก็ตีฮิ้วไหมครับ
อันดับแรกก็ต้องขอโทษก่อนครับเพราะว่ามันชุบไม่ทันจริงๆขอโทษอันนี้ขอโทษจริงๆครับมันชุบไม่ทันจริง
ของเราขอโทษ
ที่มันเลยครับ
ครับ
ขอโทษครับแล้วก็ถ้ามันบัฟแรงเกินไปหรือว่าอะไรมันทำให้หนักใจก็ขอโทษด้วยนะครับ ตรงนี้แล้วก็ผมไม่ได้โกรธเกลียดแก๊งสองแก๊งนะครับผมทำให้มันสนุกเฉยๆนะตอนเปิดไม่ต้องเครียดนะ
ครับผม
เลยครับยังไงคุยกันได้ครับหมายถึงว่าถ้ามีปัญหาอะไรคุยกันได้คุยกันได้
ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วโดนไปเกือบ30ขนาดนี้ไม่ไหวครับไม่ไหวครับ
เฮ้ยแต่ผมสนุกมากนะครับเล่นกับสองแก๊งนั่นแหละครับที่ผมอยากบอก
สนุกเหมือนกันครับสนุกเหมือนกันครับ
ยังก็ถ้าตีฮิ้วบัฟแรงหรือบัฟอะไรที่มันหนักๆไปก็ขอโทษตรงนี้ด้วยครับขอโทษจริงๆครับ
เช่นกันครับเช่นกันครับ
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับสีสันครับหนุกๆ
ขอโทษเหมือนกันครับที่บัฟอะไรไปแต่จริงๆรักทั้งสองแก๊ง
ครับก็สีคิ้วกับถูกกระจกมีอะไรจะพูดอีกไหม
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วครับ
ขอโทษด้วยครับในบางคำพูด
ขอโทษเหมือนกันครับ
ดอกกุหลาบป้าดอกกุหลาบ
มาก
โฟด้วยนะครับเหตุการณ์ในคุกขอโทษด้วยนะครับ
มาก
ป้าดอกกุหลาบ
คืออะไร
เรื่องนึงครับ ตอนนี้มันมีอย่างหนึ่ง
ดอกกุหลาบ
คือเรื่องมันจะจบแล้วแต่ว่า ดอกกุหลาบครับสี่ดอกที่ขโมยไปอยู่ไหน
อ๋อโอเคเจ็ดดอกกุหลาบที่ขโมย
โอ้โหเอาไปด้วย ถูกตัวซะด้วย
เอา
ดอกกุหลาบนี่มี
พี่เมฆไปเอาดิพี่เมฆไปเอาดิ
พี่เมฆ
อยู่ในตู้ครับอยู่ในตู้ครับเดี๋ยวไปเอาให้ได้ไหม
ตู้นะ
เออ
เขาเรียกว่าตรงรุ่นตรงรุ่น
โอเคครับ เดี๋ยวทางสภาจะให้คุณดาวทั้งหมด
อะไรนะครับ
แกงละ7 วันนะครับ
ครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับ ก็ถ้าซื้อประกันอะไรก็ติดต่อสภาได้เลยนะครับ ขอบคุณทั้งสองแกงครับ
ใช่ไหมครับสภา
จะ7 วันครับ7 วัน
ได้
แม่ขโมยดอกกุหลาบผม
ทำไมเสียงแผ่วจังครับทำไมเสียงแผ่วจัง
ขโมยดอกกุหลาบผมเฉย
ตีเพิ่ม
มีรถก็ไม่บอกกัน
ได้แน่ เดี๋ยวให้7 วันเลยตีเพิ่ม
โอเคครับประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ
ครับ ขอบคุณทั้งสองทั้ง
อะไรพี่วัด
นะครับที่เล่น
ขโมยดอกกุหลาบผมอะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณถูกกระจกด้วยครับขอบคุณถูกกระจกด้วยครับ
เ
ดี๋ยวคนที่ขโมยดอกกุหลาบพี่เมฆเดี๋ยวพี่เมฆทักไปส่วนตัวนะ
ไม่ไปเอาดอกกุหลาบให้ผมเลยครับ คุณหัวเขียว
แก่เลยวะ
คุณหัวเขียว
ตอนนี้ไม่รักษาตอนนี้ไม่รักษา
เจ็ดนะ
รู้แล้วครับ ได้ครับได้
เอามาเดี๋ยวพี่พาไปมา
ไปเลยไปเอาตอนนี้เลยครับ
ไปเดี๋ยวพี่พาไป
ได้ครับได้
ขอบคุณเหมือนกันครับขอบคุณมากเหมือนกันครับ
ขอบคุณมากครับ
เร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งมาเรเบลหน่อยเรเบลตัวน้อยมาก ไปก่อนไปก่อน
ว่าไงครับว่าไง
ถ้ามาคูดาวรอบเนี้ยเราอุ้มเฉพาะบริเวณเขาข้างหลังนะเขาโอเคนเขาตัดไม้เนี่ย ไม่ใช่กรุ๊ปไม่ใช่มากรุ๊ปเรเบลง่ายๆไม่งั้นเล่นยาก
ได้ครับผม
ใครนี่เอาไปถือเลย
ที่บ้านหาเทเลยไอ้เต้า
ที่ศพถือศพหน่อยครับใครไม่มีศพถือศพหน่อยครับถือศพทุกคนเลย เดี๋ยวเราจะปล้นพร้อมกันนะครับ อันนี้ยังมี
ผมมีแต่ไม้กอล์ฟ
อันนี้ยังมีใครที่ถือศพแล้วยังอยู่ข้างนอกอยู่บ้านยังไม่มารีเบลป่ะ
ใครปล้นไม่ได้เอามานี่ครับ
ต้องใช้
ปล้นไง
โอเค เดี๋ยวปล้นพร้อมกันนะครับกระจายปล้นพร้อมกันนะ เดี๋ยวผมให้สัญญาณนะครับ
พี่ปล้นให้ผมหน่อย
1 2 3ปล้นได้เลยครับ
ห่อแล้วห่อเลยกดผิดคุณจะบอกผมกดผิดผมกดห่อ
ลิน
เอาอะไรบ้างเอาอะไรบ้าง
แผ่นปะในตู้จัดไป
พาเจ็ดรถเงินพาเจ็ดรถโทรศัพท์เอาออกมา
ที่กระเป๋า
ห่อไปเล่นเลยก็ได้นะพูดถึงอะ
ไม่ใช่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 
ผมกดผิดผมกด
ถุงห่อส้มถุงห่อส้ม
เอาหมดเลยเอาหมดเลย
เป๋าเลยเป๋าเลย
โทรศัพท์มันอยู่ไหนวะ
ขอถุงหน่อยขอถุงหน่อย
โอเคโอเค
อันนี้ห่อเลยปะครับพี่
ได้ครับ
ถือไปคนนึงถือคนนึงถือ
โทรศัพท์มันไม่มีนะ
ห่อเลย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 
อันนี้ยังไม่ได้ห่อใช่ไหมงั้นห่อนะ
ห่อเลยครับห่อเลยห่อเลยห่อเลยครับ
ห่อพร้อมกันนะห่อเลยห่อเลย
เอาดอกไม้ผมไปด้วยเหรอ
พี่แพนพี่แพนห่อห่อนี่พี่แพน
ใครเอาดอกไม้ผมไป
ต้องให้เอาจริงใช่ไหมพูดดีไม่ฟังใช่ไหมเห็นเขี้ยวข้างหลังนี่ไหมต้องให้ใช้มันใช่ไหมที่จริงไม่อยากจะร้ายไม่อยากทำร้ายใครเลยสักคน คิดให้ดีๆนะน้อง